มาถึงช่วงนิทานเริงใจแล้วครับ
เอ้า ไม่ใช่ช่วงกินอาหารเช้าเหรอ มีปลาทอดด้วย
ปลาทอดนี่เกี่ยวกับนิทานเรื่องนี้ครับ เกี่ยวกันยังไงไปดูกันเลยครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะมีชายลึกลับเอาถุงคล้ายถุงใส่ขยะมาวางทิ้งไว้ที่หน้าร้านขายของแห่งหนึ่ง
หืม อืม อ๋อ โอ้โอ อะไรเนี่ย หืม ลูกหมานี่ ไม่รู้จะทำยังไงกับเจ้าหมาตัวเล็กนี่ มันท่าทางหิวก็เอาอาหารให้มันกิน ร้านค้าของผมเลี้ยงหมาไม่ได้ เลยต้องให้มันนอนข้างนอก แม่สงสารมันจัง
นอกจากลุงเจ้าของร้านก็มีลูกค้าที่มาซื้อของเอาอาหารมาให้
ฝากให้เจ้าหมาตัวเล็กด้วยค่ะ
โอ้ใจดีจริงแม่คุณ ให้มันไปอยู่บ้านแม่หนูด้วยได้ไหม อยู่ข้างถนนกลัวรถจะชนมัน
หญิงสาวใจบุญก็เลี้ยงมันไว้ไม่ได้เช่นกัน เพราะเธอต้องดูแลคุณป้าที่ไม่สบาย
จะลองถามเพื่อนๆดูนะคะ ว่าใครเลี้ยงได้บ้าง
ลองไปฟังความในใจของเจ้าลูกหมาบ้างนะคะ
ผมเองครับ ไม่มีชื่อหรอก ผมกำลังเดินหาเจ้านาย ผมน่ะมีเจ้าของนะ นั่นไง เจ้านายผม เออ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  เออเออเขาไล่ผมออกมา ไม่ใช่เจ้านายแฮะ เจ้านายไปไหนนะ ผมไม่คุ้นเคยกับที่แถวนี้เลย อยากไปหาเจ้านายอ่ะ หิวจัง ผมหาอะไรกินก่อนแล้วกัน
ลูกหมาตามหาเจ้านายซึ่งไม่ต้องการมันแล้ว จะด้วยเหตุผลใดก็ไม่มีใครรู้ แต่มันก็ยังภักดี อยากไปหาเจ้านายคนที่เอามันมาปล่อย มันนอนบนพื้นแข็งๆและหนาว และฝัน
ในฝันนั้น เจ้านายอุ้มผมอย่างทนุถนอม รู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย ผมอิ่มอร่อยด้วยอาหารดีๆ ไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะว่ามีที่วิ่งเล่นออกกำลังกว้างขวาง ผมไปวิ่งเล่นกับเจ้านายทุกวัน เหนื่อยก็พักผ่อน ในเตียงที่นุ่มสบาย แสนสะอาดแล้วก็หอม
นั่นคือความฝัน แต่ฝนตกสิความจริง ลูกหมาตกใจตื่นและวิ่งหาที่กำบัง แต่เงยหน้าก็เห็นแต่ฟ้ามืดครึ้ม กลางดึกอย่างนี้จะมีใครมาช่วยเจ้าหมา ฝนตกตลอดคืน รุ่งเช้าอากาศโล่งสบาย อาทิตย์ส่องแสง
โอ้เจ้าลูกหมา นี่มา เช็ดตัวซะนะ
มันไม่สบายนี่คะ ซึม จมูกแห้งและตัวสั่น จะพาไปหาหมอนะเจ้าลูกหมา
มันไม่สบายมากเพราะขาดอาหารและตากฝน คุณต้องให้กินยาให้ครบ และให้มันอยู่ในที่ที่อบอุ่นนะครับ
หญิงสาวตัดสินใจพาหมาตัวเล็กกลับบ้าน ทั้งๆที่เธอมีคุณป้าไม่สบายต้องดูแลอยู่แล้ว เธอคิดว่าเพิ่มดูแลหมาอีกตัวคงทำไหว
โถน่าสงสาร ป้าไม่แข็งแรงหรอก แต่ว่าช่วยดูแลมันได้ มา เจ้าลูกหมามานอนใกล้ๆป้าสิ
ลูกหมาหายป่วยและแข็งแรงขึ้นมาก น่าแปลก คุณป้าก็สดใสแข็งแรงขึ้นด้วย ต่างก็ได้ให้และรับความสุขกัน แล้ววันหนึ่ง หญิงสาวก็พาลูกหมามาเยี่ยมคุณลุงเจ้าของร้าน
เสียงนี้ ฮ่าเจ้าลูกหมา
ลูกหมาจำลุงใจดีที่เคยให้ข้าวมันกินได้ คุณลุงก็ดีใจที่มันหายป่วยและได้บ้านอยู่
แล้วตั้งชื่อว่าอะไรล่ะหนู
ชื่อปลาทอดค่ะ
ฮะ
เรื่องนี้นำมาจากเรื่องจริงอีกแล้วค่ะ ปลาทอดที่เห็นในภาพ มาอยู่บ้านนี้ตั้งแต่เป็นลูกหมา ถูกทอดทิ้ง ป่วย โดนกัด มันมีเพื่อนหลายตัว เช่น เจ้าปลาทู และปลาวาฬ ที่เคยเล่าเรื่องในรายการเจ้าขุนทองไปแล้ว
ปลาทอดไม่ฝันถึงเจ้านายเก่าที่ไม่รักปลาทอดแล้วล่ะครับ ปลาทอดมีบ้านและมีเจ้านายคนใหม่ที่รักปลาทอด มันมีความสุขมากเลยครับที่มีคนรักและดูแลเรา เด็กๆล่ะครับ รักและดูแลสัตว์เลี้ยงของเด็กๆดีๆหรือเปล่าครับ บ๊อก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 
เด็กๆ คะ เวลาที่เรามองใครสักคนหนึ่ง อย่ามองแต่ความสวยงามภายนอก หรือเงินทองที่เขามีนะคะ ความดีและความมีน้ำใจต่างหากที่มีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใด เพื่อนของเราเขาเป็นเด็กดี แต่เขาไม่มีเงินมากมาย บ้างเขาดำแตกต่างผิวกายสื่อภาษาความหมายต่างกัน เพื่อนดีๆเขามีน้ำใจ อย่าไปมองแค่เพียงผิวพรรณเขาก็เป็นเช่นคนเหมือนกันทุกคน เขาก็เป็นเช่นคนเหมือนกันทุกคน